Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสกลนครอำเภอกุสุมานนะครับเรามาตามดูฟาร์มงัวที่เป็นอีกหนึ่งพันธุกรรมนะครับอเมริกันบราห์มันแล้วยังอีกหลากหลายไม่ว่าจะม้าจะควายจะแพะอีกหลายอย่างเดี๋ยวจะพาไปชมว่าที่นี่มีอะไรนะครับเราวันนี้เราได้มีการนัดกับพี่นนท์ไว้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์แกนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นี่มีอะไรวันนี้เราจะเจาะให้ลึกลงไปถึงเลยว่าทำไมถึงต้องมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องทั้งวัวทั้งควายทั้งม้าแล้วก็แพะมันเป็นความชอบยังไงหรือยังไงนะครับติดตามกันมาครับเดี๋ยวน้าจิวจะพาไปชม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้าจิวก็อยู่กันกับพี่นนท์นะครับผู้ที่สร้างตำนาน N.SQUARE RANCH นะครับเดี๋ยวให้พี่นนท์แกแนะนำเลยว่าที่ตั้งอยู่ที่ไหนทำไมถึงมี N.SQUARE RANCH N.SQUARE RANCH มีนโยบายทำอะไรบ้างอยู่บนเนื้อที่กี่ไร่นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันครับให้พี่นนท์ช่วยอธิบายให้ทางบ้านได้เข้าใจนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ยินดีครับวันนี้ที่ได้เจอ ที่จริงแล้ว N.SQUARE RANCH เนี่ยมันไม่ได้เกิดอยู่ในความคิดของผมเท่าไหร่ นะครับมันเกิดจากที่ว่าผมได้รู้จักน้องคนหนึ่ง น้องคนหนึ่งที่เคารพนับถือกันเป็นที่รักใคร่นะครับเห็นได้ว่าได้เลี้ยงวัววัวที่น้องผมเลี้ยงนี่ก็ถือว่าสายเลือดดีมันดีผมก็อยากจะมีไว้บ้างเอาไว้โม้เอาไว้คุยได้ แค่นั้นเอง
ไม่ใช่แล้วมั้งผมเห็นจากอาณาจักรที่สร้างเนี่ยหลายอย่างนะครับเลี้ยงหลายอย่างมาก
<laughs> ก็อันนี้ความเป็นมาครั้งแรกก็คิดว่าจะมีสักตัวเดียว
ครับ
นะทีนี้ผมก็ไปหาน้องก็คือน้องคนนั้นก็คือคนนี้แหละครับ <laughs> ผมได้เดินทางไปยันเขาวงเลยไปดูไปเห็นปั๊บก็จะขอแบ่งวัวสักตัวหนึ่งแต่น้องบอกว่าวัวเป็นสัตว์สังคมมันตัวเดียวไม่ได้
<laughs> ขอบคุณ ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยต้องมาสองตัวทีนี้คนเรานะครับ มันหยุดไม่อยู่ไปเห็นไอ้ของดีๆแล้วเนี่ยพันธุกรรมดีๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วพื้นเพผมเป็นชาวนาอยู่แล้วนะครับทำไร่ทำนา
เดี๋ยวจากประวัติที่ผมรู้นี่พี่เป็นสถาปนิกใหญ่
เป็นวิศวกรนะ
วิศวกรใหญ่
ครับแต่
คือจุดเริ่มต้นคืออยู่อยุธยา
เริ่มต้น ผมบ้านเกิดผมอยู่อยุธยา
อ๋อคือ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาก่อน
วัยรุ่นอยุธยา
สูงสุดคืนสู่สามัญ
โอ้สุดยอดสุดยอดแต่ไม่ธรรมดานะสามัญนี่ที่ลงกลับมาคือไม่สามัญธรรมดา
<laughs>
เพราะว่าผมดูนานแล้ว
ก็ นี่แหละครับก็เลยได้ขอน้องเข้ามาว่าเอาวัวมาสักคู่หนึ่งนะก็ทีแรกก็มาคู่เดียวทีนี้ในเมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ยเราอยากจะเห็นความสำเร็จของสิ่งที่เราเลี้ยงมันคลอดลูกอย่างไรมันท้องอย่างไรซึ่งวัวที่เอามานี่
ครับ
มันช้าไม่ทันใจครับก็ต้องไปขอแบ่งมาอีก2ตัวครับเดี๋ยววัวท้องเนี่ยครับ
กลับไปอีกรอบ
กลับไปอีกรอบหนึ่งไปเอาวัวท้องมาอีกนี่คือที่มาก็ได้เห็นหมดแล้วครับตอนนี้ก็เนี่ยครับความเป็นมาของนี้ก็เลยในเมื่อเลี้ยงเขาก็ต้องดูแลเขาอย่างดีทำให้ดีที่สุด
เรา นี่ถือว่าทำอยู่ในเกณฑ์ดีดีเกินเลยนะเพราะว่าหลายคนก็บางทีทำตามศักยภาพ
นะฮะ ครับ
แต่พี่เนี่ยเน้นรายละเอียดลงไป detail ลึกมากนี่ขนาดแค่เริ่มต้นภายในปีกว่าๆปีกว่าๆ
1ปี ใช่
ปีนิดๆนะครับ
ปีนิดๆครับ
ก็ลุยเต็มตัวเลย
ก็ไม่รู้ว่าเต็มตัวหรือไม่เต็มตัวคือใจเราคิดยังไงเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองตาม ศักยภาพของเราที่ทำได้
แล้วที่เดินดูเนี่ยคือผมดูแล้วคือพี่สร้างฟาร์มบรรยากาศอารมณ์พักผ่อนเลยนะ
ประมาณนั้นอารมณ์ entertain มากกว่าคือฟาร์มนี่
เป็นอารมณ์พักผ่อน ใช่
target แรกเลยเราต้องการเลี้ยงยังไงให้เรามีความสุข
นั่นโจทย์เลย
ครับทำยังไง
ทำเพราะใจรัก
ใช่ทำให้ใจรักส่วนเรื่องธุรกิจเรายังไม่มองตรงนี้อาจจะเป็นการต่อยอดหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือจริงๆแล้วพอสัตว์เลี้ยงพี่นนท์เลี้ยงไปนานๆมันก็จะออกลูกออกหลานนะครับท่านผู้ชมพอหลังจากนั้นอ่ะพอพี่นนท์คงอาจจะมีตั้งไว้ว่าโอเคเอาประมาณเท่านี้พอเกินเริ่มแบ่งจำหน่าย
ใช่ ถูกต้องครับใช่
คือแบ่งคือหมายถึงแบ่งพันธุกรรมให้กับเกษตรกร
ใช่ฮะ
ให้เอาไปพัฒนาต่อ
ถูกต้อง
ถูกไหมครับอันนั้นเป็นโปรเจกต์ตอนที่เราเริ่ม
ก็คิดไว้ว่าเกษตรกรน่าจะมีสายพันธุ์ดีๆเลี้ยงมั่งไม่ใช่ปล่อยเลี้ยงกันตาม ยังไงก็อย่างนั้นขอให้เอา
ถ้าเป็นงัวก็คือพูดง่ายๆงัวที่นี่จะเฟรมใหญ่
จะเฟรมใหญ่เป็นเลือดร้อย
ใช่
ซะส่วนใหญ่
ที่นี่มากกว่างัวก็คือยังมีควายมีม้ามีแพะมีอะไรน
<laughs>
กกระจอกเทศแล้วก็มีนกโอ้หลายอย่างเดี๋ยวต้องให้พี่แกอธิบายแล้วว่ามายังไง
ก็เริ่มต้นก็เป็นวัวเลือดร้อย
อืม
นะครับต่อมา
ร้อยเลือดร้อย
ได้ไปคุยได้เข้าอยู่ในวงการก็ได้ไปคุยกับหมอกล้อง
ครับ
ได้ไปคุยกับจิว
ครับ
เอ๊ะทำ ET ฝากไข่ IVF
อ่า
มันคืออะไร
นั่นคือเทคโนโลยี
นั่นคือเทคโนโลยีตัวใหม่มันก็เกิดกิเลสอยากจะทำบ้างแต่ไม่มีความรู้แล้วครับอาศัยครูพักรักจำแต่ว่าไม่เป็นไรเอามาไว้ก่อนพอเพื่อนทำสำเร็จเราอาจจะอาศัยใบบุญเพื่อนทำบ้าง
อืม อืม
ก็ประมาณนั้นแต่คิดแล้วคิดไปคิดมาว่า ศักยภาพเรายังคงไม่ถึงขนาดนั้น ก็ไปหาแม่วัวมาจากเริงนกทา
ฟาร์มต่างๆ
จาก 3A แลนด์มาแบ่งมา
3A แลนด์
6-7 แม่ซึ่งเขาผสม Beefmaster ไว้ซึ่ง มันจะแตกเป็น Beefmaster ผมคนหนึ่งที่ชอบ Beefmaster อยู่แล้วเพราะว่าหน้าตามันแปลก
จากความรู้ที่ผมมี Beefmaster จะเป็นสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาพันธุ์ขึ้นมา
ๆใช่ครับ
ในเขารวมกัน3สายเป็นพัฒนาที่เป็นเขาก็จะคัดเกรดที่เป็นต้นสายที่ดีๆเอาเข้าไปรวมกันแล้วพัฒนากัน
อืม ครับ
มันถึงมีจุดยืนอัตราแลกเนื้อ
ใช่ใช่ใช่
ผสมเร็วนะครับมันมีข้อดีเยอะ
เราก็มีแต่มีไม่เยอะนะครับก็มีบ้างก็
ถือว่าได้คุย
ได้คุยถือเก็บไว้คุยดีกว่าอย่าว่าอย่างนั้นเอาเก็บไว้คุยได้
เก็บไว้คุย
อันนั้นก็คือเป็นวัวประมาณเลือดร้อย มีวัวชาโลเล่ที่ผสม Beefmaster ซึ่งมีลูกแล้วนะครับ ต่อไปก็มีม้าอีก
จะอันนี้ม้านี่น่าจะเริ่มจากต้นจากพี่สันติ
แน่นอนครับเพราะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นทั้งพี่ทั้งน้องกันนะครับก็คือนายกอบจอดีตนายกอบจสกลนคร
<laughs> รองนายกอบจสกลนคร
ไม่แกเคยขึ้นเป็นนายกอบจสกลนะ
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็ พี่นนท์แกเป็นรุ่นพี่พี่สันตินะครับก็จะรู้จักในวงการม้าเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ
นะครับก็แบ่งปันพันธุกรรมมาให้พี่นนท์เลี้ยงตอนนี้กี่ตัวแล้วที่มา
ใช่ มีม้า6ตัวแล้วครับ
ตัวนะพี่สันติเคยมาเสริม
ก็คิดว่าคงจะไม่มากกว่านี้ <laughs> ก็เหมือนกันไปหาเพื่อนก็บอกม้าเป็นสัตว์สังคมเหมือนเดิม
ใช่
ก็ต้องมีคู่ต่อมาที่มันออกลูกออกหลานมาก็โอเคก็คงจะเบรกไว้แค่ประมาณไม่เกิน10ตัวแค่6-7ตัวก็คงน่าจะพอ นะครับ
แต่พี่สันติสร้างฟาร์มใหญ่อยู่ที่สกลนคร
โอ้สันติเขา
เดี๋ยววันไหนผมจะตามไปดูงานอีก
น่าไปครับน่าไป
วันนี้ต้องมาพี่ก่อนนะครับ นอกจากม้า
<laughs> จาก นอกจากม้า
ไปอะไรต่ออีกพี่
ต่อไปก็มีแพะครับ
ควายก่อนเปล่า
แพะก่อนนะ
อ๋อแพะก่อนอีกแพะมายังไง
แพะ ที่เราเลี้ยงคือแพะพันธุ์บอเลือดร้อย นำเข้ามาจากแอฟริกาใต้นำเข้ามาเลยนะครับ
อันนี้ใส่กล่องมาเลยโอเค
ขึ้นเครื่องมาเลยครับกว่าจะผ่านการตรวจโรค นะครับ
ได้บินไปดูเองไหม
คงไม่ได้ไปครับคือทางนู้นเขาส่งมา
โอเค
คือเรามือใหม่
ยุคโควิดยุคโควิด
มือใหม่แล้วช่วงนี้ด้วยก็สั่ง
เอามาหลายตัวไหมครับพี่
เอามา10แม่ครับ
ได้มา 10 ตัว
10 แม่แล้วก็พ่อมา3
ตอนนี้คลอดลูกมาบ้างหรือยัง
น่าจะประมาณกลางเดือนตุลานี้ครับน่าจะเริ่มคลอดแล้วครับ
สำหรับคนที่สนใจแพะบอนะครับสายพันธุ์แอฟริกานะครับต้องตามมาดูนะครับที่
เรียบร้อย
จังหวัดสกลนครอำเภอกุสุมานนะครับตามหาพี่นนท์นะครับเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ผู้จัดการฟาร์มนะครับติดต่อนะครับเบอร์ผู้จัดการเพราะพี่นนท์แกจะไม่รับสายแกอยากจะพักผ่อนนะครับคือเรื่องราวจะต้องไปกองอยู่ที่ผู้จัดการฟาร์มเท่านั้นนะครับเพราะว่าแกเป็นผู้บริหารใหญ่แกขอพักผ่อนใน เขาเรียก ยามที่เขาอยากจะพักผ่อนและชื่นชมนะครับ อ้าวต่อพี่แพะมาอย่างนี้
จากแพะเสร็จ ก็ทำคอกทำอะไรเตรียมไว้หมดแล้ว ต่อไปก็ควายครับ ควายนี่คือผม
กระแสแรงมากนะควายตอนเนี้ย
แต่ผมเลี้ยงก่อนที่กระแสจะมานะครับ
แสดงว่ามีความ
คือมีความผูกพันกับควายอยู่แล้วเคยแต่สมัยเด็กๆเคยเลี้ยงควายก็อยากจะมาเลี้ยงไว้สักตัวสองตัว
มี ตอนนี้มีควายทั้งหมดกี่ตัวพี่
11ตัว
ตัวผู้กี่ตัว
<laughs> ตัวผู้3ตัว
ตัวผู้3ตัวเมีย 11
ตัวเมีย 8แต่มีควายแคะ3
อันนี้ซื้อก่อนที่กระแสจะมาแรงๆ
ซื้อก่อนที่กระแสจะมาครับ
เป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีแล้วครับคือผม
ผมเชื่อเลยว่าควายชุดเนี้ย วันเนี้ยสิ่งที่พี่ซื้อไปอ่ะอันนี้ส่วนตัวความคิดนะที่ผมเพราะผมท่องดูควายวันนี้ราคาเปลี่ยนไปมาก
โอ้โห ตกใจครับ
เกิน 200%
ตกเกินครับ
เกิน 200%
<laughs> ตกใจมากเพราะควายผม ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ผมชอบควายตัวใหญ่
แล้วก็ไม่ใช่เกิดจากการปั่นกระแสด้วย
ๆไม่ฮะไม่
เพราะว่าความอยากได้ น่าแปลกมากตอนนี้เกษตรกรมีความตั้งใจ
เพราะ ใช่
ผมเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งนะพี่นนท์อันนี้ขอแทรกนิดหนึ่งควายเนี่ย เป็นสัตว์ที่ไม่สามารถ นำเข้ามาจากต่างประเทศได้เพราะควายเป็นพันธุกรรมของไทยไทยแท้ๆ
อืม ใช่ครับ
ไม่มีการนำเข้า
เพราะ ที่ผมมีก็คือเชื้อสายมาจากอุทัยธานี
อันนี้ได้ต้นสาย
ได้ต้นสายมาจากอุทัยธานีซึ่งความสูงก็150กว่าแล้วครับอายุแค่ปีเศษเองฟันน้ำนมสองซี่ไอ้ฟันแท้คู่เดียวเอง
จริงๆพี่ไม่เคยเปิดเผยเรื่องควายเลยนะ
ไม่เคยฮะไม่เคยฮะ เพราะไม่เคยกินครั้งแรกครับที่มาเจอ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก มอบให้รายการผมเนี่ยช่องของผมเนี่ยได้เอาออกอากาศ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวต่อไปคนวงการควายแถวสกลนครจะมาเยี่ยมพี่เยอะนะ
คือควายนี่ผมมีแนวโน้มอย่างนี้นะความรู้สึกผมนะ
ครับ
ในเมื่อทุกคนอยากได้ควายเนี่ย ทำยังไงจะได้ที่มันดีที่ไม่ถูกหลอกลวงไม่โกหก
ขายความเป็นจริง
ขายความเป็นจริงผมจะมีสัตวบาลคอยดูมาตรวจท้องก็คืออัลตราซาวด์ให้ดู ผสมถ่ายวิดีโอไว้ให้ดู ผสมยังไงตัวไหนน้ำเชื้ออะไร
คือโดยรวมที่พี่กำลังพูดผมมองว่าพี่กำลังสร้างมาตรฐาน
ถูกต้องครับใช่ใช่
ถูกไหมครับคือสร้างมาตรฐานให้กับเกษตรกร
ไม่อยากให้เกษตรกรโดนหลอก
แน่นอนเพราะมันคือเงินเก็บเขา
ถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับเป็นแนวคิดของผู้บริหารของ
เป็นที่
N.SQUARE RANCH นะครับ
ครับ
แล้วพอหลังจากควาย มีอะไรเพิ่มไปอีกผมเห็นนะ ให้พี่นึกก่อน
ก็ นกกระจอกเทศครับ
นี่ กำลังเลี้ยงลูกนกกระจอกเทศ
<laughs> กำลังทดลองอยู่ครับ
แสดงว่า สัตว์บานในนี้
อนาคต
ที่นี่ใกล้กับห่างกับมหาลัยม.เกษตรนิดเดียวเองนะ
5 กิโลฮะ
นี่เป็นความโชคดีของเด็กม.เกษตรนะเดี๋ยวต้องพาดพิงเข้าไปหน่อย
เนี่ยทำ MOU กันแล้วฮะจะมาเรียนอยู่ที่นี่
ใช่ เพราะว่าเด็กนักเรียนที่นู่น
ครับ
ก็ถือว่าโชคดีได้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่นี่
ใช่
เอามาเรียนจริง
ใช่
ไม่ต้องไปไกลละ
อ่ะก็มาที่นี่เลย
นี่คือความโชคดีของอาจารย์
มีทุกอย่างให้หมด
เราคณะเกษตรโดยตรง
ใช่ใช่
ถือว่าเป็นความโชคดี
เพราะเรายินดีให้นิสิตนักศึกษา มาดูงานมาทดลองมาเรียนรู้เราสนับสนุนเต็มที่ตัวนี้
แล้วสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมสงสัย คือสิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีการลงทุนเป็นเม็ดเงินที่ขนาดก้อนใหญ่แต่ผมงงว่า คือพี่อ่ะไม่ได้มองเรื่องของการตลาด ผมมองในส่วนตัวผมมุมมองของน้องนะมองที่ว่าพี่กำลังสร้างความสุขให้กับให้รางวัลตัวเองกับชีวิต
ใช่ อืม ถูกต้องนะ
นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการตลาดเนี่ยมันจะมาเองตอนหลังผมรู้สึกได้ว่า พอหลังจากที่พี่มีสัตว์เลี้ยงจำนวนมากมายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีการจำหน่าย
อืม ต้องมีการจำหน่ายใช่
แบ่งปันถูกต้องไหมครับ
ครับการจำหน่ายหรือการแบ่งปันที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเราอยากให้รับในสิ่งที่ดี
สร้างมาตรฐาน
ที่มัน มีมาตรฐานดีๆ ซึ่งอีกเจนหนึ่งที่ผมให้ผู้จัดการเขาจัดการเนี่ยทำไปเนี่ย
ใช่
เขาเนี่ยจะเป็นคนจัดการโดยเริ่มจากสิ่งที่มันถูกต้องเริ่มจากสิ่งที่มันถูกต้องไม่ใช่ไป try and error คือลองผิดลองถูกเอาที่เนี้ยที่เขา คืออย่างจิวเลี้ยงมา
ครับ
เราก็ไปเก็บตัวนี้มา
อ่า
เอามาทำ
เก็บข้อดีๆไป
เอาก็ดีๆมา
<laughs>
<laughs> ไปดูฟาร์มที่เขาทำยังไงเขาสะอาด
เก็บข้อดีๆมา
มีมาตรฐานก็เอาสิ่งดีๆมาทำ ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราเดินให้เดินมาอย่างที่ถูกทาง
แล้วหลักการขายในตลาดที่มีปัญหากันอยู่บนโลกโซเชียลนู่นนี่นั่นเราก็เก็บไว้ในความทรงจำว่าเราจะไม่ทำสิ่งพวกนั้น
เก็บ เราจะไม่ทำสิ่งนั้นใช่
แน่ ต่อไปวงการน่าอยู่นะ
ถ้าเกิดมันมีคนที่เข้าใจถึงคนรักสัตว์จริงๆเนี่ย นะฮะรักสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่ใช่คนเนี่ย มันน่าจะน่าโลกมันจะน่าอยู่ขึ้นเยอะนะ
โอ้นี่ดูอบอุ่นเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่เข้ามา N.SQUARE Ranch นี่อบอุ่นเลย
คือเราต้องการให้ทุกคน ไม่อยากให้เขาเสียเงินไปกับสิ่งที่มันหลอกลวง อะไรพวกนี้
โอเค คราวนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่อยู่ทางไกลเมื่อกี้ผมไปแอบดูกำลังสร้างห้องพักรับรอง
ใช่ใช่
ผมใช้คำว่านั้นห้องพักรับรองเลยนะเพราะเป็นไปไม่ได้หรอกที่นี่จะมาเปิดรีสอร์ทรับเงินผมดูแล้วเพราะว่าคุณต้องเดินผ่านฟาร์มผ่านบ้านพักของบ้านเขาเรียกบ้านตากอากาศดีกว่าผมมองเหมือนบ้านตากอากาศอารมณ์
ครับ <laughs> อืม
เข้ามาผ่านห้องรับแขกผ่านตรงฟาร์มเสร็จปุ๊บมีมุมรับรองเพื่อนฝูงหรือคนที่จะมาดูงัวไกลๆไม่ต้องกลับไปไหนมานั่งพูดคุยกัน
ใช่ ใช่
เหมือนเป็นพี่เป็นน้อง
มานั่งชมได้ว่าผมกำลังจะทำคล้ายๆกับเป็นสะพานไปเป็นหอคอยขึ้นไปที่เป็นเหล็กที่เป็น terrace
อันนั้น เขาเรียกว่าไฮไล
แล้วเย็นๆมานั่งชมกันเป็นไฮไลท์
ท์ของที่นี่อีก
ใช่ใช่
ที่กำลังจะสร้างขึ้นเสาขึ้น
กำลังจะสร้างคาดว่าจะเสร็จภายในปีนี้แน่นอน
สรุปผมต้องกลับมาอีกรอบนะ
คงต้องมาครับ
พี่ต้องให้ผมเข้ามาอีกรอบนะ
แน่นอนครับต้องเรียนเชิญ
ต้องเสียเวลาให้ผมอีกนะ
ต้องเรียนเชิญ
<laughs> ต้องเสียเวลาให้ผม
<laughs> ใช่
พี่นนท์เป็นพี่ที่อยู่ในวงการแล้วก็อยู่ในกลุ่มนะครับที่รู้จักกันในเมืองสกลนครไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ แกก็ออกมาทำเรื่องสัตว์เลี้ยงตอนนี้เต็มตัวเลยเหมือนคล้ายๆเกษียณแต่จริงๆยังไม่ได้เกษียณนะยังทำงานอยู่นะ ทำงานผ่านหลายด้านอยู่แกเป็นผู้บริหาร ก็ถือว่าเราอ่ะโชคดีผมเองนี่โชคดีที่ไม่ได้เจอพี่นนท์นะครับไม่ใช่พี่นนท์โชคดีนะผมนี่โชคดี
<laughs>
วันนี้ยิ่งมาเจอเห็นเขาสร้าง สวนสัตว์สร้างเลี้ยงสัตว์ สิ่งที่รัก เราก็ อดไม่ได้ที่จะมาจริงๆเราได้วัคซีน2เข็มละพี่นนท์ก็2เข็มละจริงๆอยากจะมาตั้งแต่เข็มแรกแล้วเราแต่มาไม่ได้ก็เลยถือโอกาสมาตอน2เข็มเดี๋ยวจะดราม่าพี่เราพูดก่อน
ครับ ใช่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 
ลืมเมื่อกี้ลืมแนะนำไป
อืม
ก็อยากจะฝากให้พี่น้องวงการนะครับก็ ลอง คิดวิเคราะห์แล้วก็ตามดูนะครับว่า ฟาร์มนี้ จะมีดีอะไรไปยังไงอยากให้ติดตามต่อนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้จัดการที่นี่เป็นผู้จัดการที่นี่สวยมากและน่ารักมากใจดีมากนะครับขายของไม่แพงแน่ผมเชื่อเลยในอนาคตเพราะเดี๋ยวขายของแพงเดี๋ยวเขาไม่มีตามชม <laughs> เดี๋ยวเราจะตามไปช่วงหน้าเลยนะครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้นะจิวก็จะพาเข้ามาอยู่ในช่วงของ เป็นงานเป็นการของฟาร์ม N.SQUARE RANCH นะครับตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการที่ดูแลฟาร์มทั้งหมดที่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เรามีเวลาพูดคุยกันน้อยนิดนะครับกับพี่นนท์นะครับในฐานะผู้บริหารสร้างตำนาน N.SQUARE RANCH นะครับก็มอบเรื่องราวงานทั้งหมดให้คุณจูนนะครับหรือผู้จัดการ N.SQUARE RANCH นะครับ ได้ ออกมาแนะนำนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ
อ๋อที่นี่ก็จะมีฟาร์มวัวบราห์มันเลือดร้อยนะคะ
เชิญที่นี่มีอะไรบ้างตอนนี้ เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่งบราห์มันเลือดร้อยสองมีแพะค่ะแพะพันบอ
แพะ พันธุ์บอแอฟริกา
นำเข้าค่ะนำเข้าแล้วก็ตอนนี้ มีควายที่นำเข้ามาเรื่อยๆ
ควายโอเคสามแล้ว
ค่ะกำลังสนใจเลยแล้วก็มีม้าม้านี่คือเลี้ยงไว้ความชอบค่ะ
แต่ก็ถ้ามีลูกมีคนมาขอแบ่ง
ได้ค่ะ
ก็ต้องติดต่อผู้จัดการจูนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ย ผู้จัดการจูนเป็นคนดูแลหมดนะครับรวมทั้ง ถ้าใครอยากจะได้สายพันธุ์อะไรหรืออยากจะเยี่ยมชมเดี๋ยวนะจิวจะให้เบอร์นะครับไว้อยู่ข้างล่างนะครับติดต่อก่อนเข้าฟาร์มนะครับเพราะผู้จัดการจูนก็มีอีกหลายธุรกิจนะครับไม่ใช่อยู่แค่สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะครับตอนนี้บอกได้ไหมมีทำอะไรบ้างครับผู้จัดการจูน
อืมตอนนี้ก็มี โรงงานส่งออกโกโก้ค่ะที่อยู่ในเมืองสกลนคร
อันนี้ก็เป็นเรื่องราว อีกเรื่องหนึ่งที่หนักพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีงานอื่นอีกนี่ผมได้ยินข่าวมา
ค่ะ ใช่ งานอื่นๆอีกก็จะเป็น งานขนส่งค่ะรถ หัวลาก
ดูแลเรื่องขนส่งด้วยโอ้โหผู้จัดการคนเดียวนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่นนท์เรา
<laughs> โลจิสติก แล้วก็ทั่วไปอื่นๆเกี่ยวกับฟาร์มค่ะจิก
รู้สึกผมได้ยินว่ามีเรื่องของกินขนมปัง ลืม
อ๋อมีร้านโดนัทค่ะตอนนี้มีสาขาพังโคนสาขาสมเด็จค่ะเดลี่โดนัท
เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นการที่ซ่อนของรายได้ซ่อนไว้อีกหน่อยหนึ่ง
<laughs>
ก็ต้องยอมรับว่าเป็น ผู้จัดการสาวสวยเป็นหญิงแกร่งหญิงเก่งอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็อยากจะให้ฝากติดตาม N.SQUARE RANCH นะครับ ก็เดี๋ยวยังรู้สึกจะมีลิงก์ฟาร์ม
มีค่ะมี
ที่เป็น YouTube หรือ Facebook ครับ
เป็น Facebook ค่ะเป็น Facebook
เป็น Facebook นะครับเดี๋ยวเราจะมอบให้ด้านล่างนะครับเผื่อใครอยากจะเข้าไปชมนะครับก็กดเข้าไปชมติดตามใน ทางโลกโซเชียลของ N.SQUARE RANCH ได้นะครับ มีฝากอะไรไว้ให้กับผู้ชมไหมครับ
ฝากติดตามเพจด้วยค่ะเพจN.SQUARE RANCH เนี่ยค่ะฝากไว้แล้วก็ตอนนี้ก็ลูกแพะกำลังจะคลอดแล้วค่ะเดือนหน้า
มีเปิดให้จองหรือยังครับ
มีเปิดให้จองค่ะเข้ามาจองกันได้เลย
ราคาเริ่มต้นเป็นยังไงผู้จัดการจูนได้ตั้งไว้ยัง
โอ้ราคาเริ่มต้น ยังเลย
อ๋อยังไม่ได้วางแผนนะครับ ก็ลองมาพูดคุยมาชมดูได้นะครับ ที่นี่เปิดให้เข้าชม ช่วงนี้เปิดได้แล้วมั้ย
เปิดได้ค่ะแต่ต้อง inbox เข้ามาก่อนหรือติดต่อเข้ามาก่อนค่ะ
เปิดได้ inbox ขอเป็นติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับผู้จัดการจูนที่ให้เกียรติเวลาช่องของน้าจิวนะครับ ได้เข้ามาทำรายการให้พี่น้องชาวเกษตรเลี้ยงงัว หรือว่าจะมากกว่างัว ไม่ว่าควาย ไม่ว่าม้า ไม่ว่าแพะนกกระจอกเทศ ที่นี่นะครับ N.SQUARE RANCH อยู่ที่ตั้งจังหวัดสกลนครอำเภอกุสุมาน ตำบลอะไรครับ
อุ่มจานค่ะ
อุ่มจานนะครับ บ้าน
โคกสะอาดค่ะมันโคกสะอาด
ครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อไว้แล้วก็ลิงก์นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็น่าจะมีอะไรดีๆแบ่งปันนะครับ พันธุกรรมดีๆนะครับ ก็ และเราเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ในอีกคลิปถัดไปนะครับน้าจิวต้องขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้จัดการจูนมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
N Square Land ขอบคุณครับ ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากจิวเล็ก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ